สวัสดีครับวันนี้ก็พบกันอีกวันหนึ่งครับกับโคกหนองนาโมเดลนะครับจังหวัดนครสวรรค์นะครับ อันนี้ก็เป็นวันที่ 11 นะครับ ฝั่งแมคโครนะครับรถก็ได้ขุดฝั่ง ทางซ้ายมือนะครับ แต่ยังไม่เสร็จนะครับให้ดูภาพไปเรื่อยๆนะครับ ของเป็นคลองไส้ไก่ นะครับ ตรงนี้ ทางแมคโครขุดตื้นไปนิดนึง แค่ประมาณ ลึกประมาณ 2 เมตรเองครับเดี๋ยวต้องให้เขามาแก้ไขให้ครับ ไอ้ตรงนี้จะเป็นช่วงเนินเขานะครับ เป็นเนินมอ ครับ ลงไป ก็จะเป็น เนินมอเตอร์คอร์สกั้นกลางนะครับระหว่าง คลองไส้ไก่อยู่ ครับ พาเดินชมนะครับ ของไส้ไก่ นู่นนะครับตอนนี้รถแมคโครอยู่ตรง ต้นว่านู่นนะครับเลยต้นว่าไป เมื่อวานนี้ก็มีฝนตกครับน้ำก็มีขังนิดๆหน่อยๆนะครับตามคลอง ที่ขุดแล้ว อันนี้เป็นร่องน้ำธรรมชาตินะครับเนี่ย แมคโครเขาเปิดไว้ก่อนครับ เดี๋ยวค่อยมาใส่ท่ออีกรอบนึง ฝั่ง ขวามือจะเป็นคันดินนะครับกั้นระหว่างแดน นะครับส่วน ซ้ายมือจะเป็นคลองไส้ไก่แล้วก็ ถัดจากนี้จะเป็นถนนนะครับ6 เมตร ครับ ลึก6 เมตร นี่ก็ไปเรื่อยๆนะครับ พาชมไปเรื่อยๆ ของไส้ไก่ช่วงนี้จะ แคบลงนะครับ เราต้องให้แมคโคร ขยายออกให้อีก เพราะจะเก็บน้ำได้น้อย นะครับ ของแคบ นะครับ พาเดินมาฝั่งซ้ายนะครับ อันนี้ ก็มีน้ำขังนิดๆหน่อยๆครับ นี่ก็จะเป็นเนินมอเตอร์คอร์สกั้นกลางนะครับ สำหรับเก็บกักน้ำ ป่าเดิน ไปเรื่อยๆครับ ชม ครับ อันนี้ เป็นต้นมะม่วงนะครับตรงนี้เป็นสระครับแต่ตื้นแล้วในป่าอ้อย นี่ครับ นี่เป็นต้นหว้าใหญ่ สูงใหญ่เลยครับ นี่แมคโครนี่ใกล้จะถึงสุดแล้วครับขุด ใกล้จะสุดแล้ว ครับ เดี๋ยวข้างหน้าตรงเสาให้เขาขยับเข้ามาอีกหน่อยเพราะว่า มัน คันดินไป เลยไปทางแดน ใกล้เคียงครับต้องเดี๋ยวให้เขาขยับแมคโครเข้ามา ขยับคันดินเข้ามาอีก ครับโอเคครับผมก็ขอจบรายงานเพียงเท่านี้ครับถ้าเกิดมันมีอะไรคืบหน้าผมจะรายงานต่อนะครับสวัสดีครับ